สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ ก็เข้าสู่เกม Super Smash อีกครั้งหนึ่ง และคิวในวันนี้นะครับ ผมก็จะมาเล่น Mister Game and Watch นั่นเอง ซึ่งมาจากตัวละครที่มาจากเออรุ่นเกมพกพาแรกๆเลยนะฮะ Game Watch เนี่ยผลิตโดย Nintendo ญี่ปุ่นนะครับ เมื่อปี สองพันห้าร้อยยี่สิบสาม นั่นเอง งั้นเรามาเข้าสู่โหมดฝึกกันเลยครับ มาดู Moveset ของ Mister Game and Watch กันเลย ใครที่อยู่รุ่นแรกๆเนี่ยน่าจะเคยเห็นเครื่องเกมนี้นะครับ ก็ถือว่าบ่งบอกอายุเลยทีเดียว ขอเรียกสั้นๆว่า Game and Watch นะฮะ ก็ Game Watch เนี่ยเขาก็จะมีทั้งหมด แปด สีนะครับ โอเคครับ ตอนนี้เราอยู่ในโหมดฝึกแล้วนะครับ งั้นเรามาดูท่าเดินกันก่อนเลยครับ เป็นท่าเดินที่แบบ รู้นะครับ ก็ก็ดูอ่อนครับว่ามันมันเป็นตัวละครสองมิติ แต่ว่ามันดูออกยากมากๆ ถ้าเกิดใครที่แบบเล่นใหม่ๆ หรือว่าเล่นเองก็ไม่เจอคนอื่นเล่นนะครับ อ่ะ งั้นเรามาดูท่าท้อนกันเลยครับ นะสั่นกระดิ่งนะฮะ เอาละงั้นเราดูท่าแจ๊บกันเลยครับ ท่าแจ๊บนะครับคือการอัดลมนะฮะ โอ้โหไม่เรียกไม่ถูก เป็นที่อัดลม อัดเรื่อยๆนะครับ ก็จะเป็นท่าแจ๊บนะครับ หน้า A ครับ เป็นการเอาเก้าอี้ฟาดนะครับ แล้วก็ลง A ครับ ลง A เนี่ยคือการเอาพื้นนะฮะ เด้งขึ้นนะครับ ก็เป็นการดันตัวออก ขึ้น A ครับ คือการเอาธงยกขึ้นนะฮะ ผมก็จะเรียกไม่ถูกเหมือนกัน เอาละ ท่าแดตตีครับ คือการล้มลงไปนะครับ ต่อไปท่าปุ่มพิเศษท่าปุ่ม B ครับ คือชื่อท่าว่าเชฟนะครับ เป็นกระทะนะครับ ถ้าเกิดโดนกระทะเนี่ย มี มี มันเป็น damage ได้ทั้งกระทะ มีเบคอน มีสเต็ก มีกุ้ง มีปลานะครับ ต่อมาครับก็จะเป็นท่าหน้า B ครับ คือชื่อท่าว่าจัดนะฮะ ก็จัดเนี่ยจะเป็นท่าที่สุดยอดมากๆครับ แล้วก็เสี่ยงดวงมากๆครับ เรียกว่า อาร์ เอ็น จี เลยก็ว่าได้ จะเป็นท่าที่จะสุ่มตั้งแต่เลขหนึ่งยันเลขเก้านะครับ ความสามารถแต่ละเลขเนี่ยก็จะต่างกัน ซึ่งเลขเก้าเนี่ยจะเป็นท่าที่แบบ powerful สุดๆอะ แบบโดนเทียก็จะตายเลยนะครับ แบบออกสนามไปเลย เลขอื่นผมจำไม่ค่อยได้นะ แต่มันค่อนข้างจะออกยากเหมือนกันครับ เป็นท่าที่ค่อนข้างจะเสี่ยงดวง ต่อมาก็จะเป็นท่าลง B ครับ ลง B เนี่ยชื่อท่าว่า Oil Panic นะครับ ก็จะเป็นท่าที่สามารถดูด projectile นะครับ ออกมาใส่ในถัง ก็สามารถเก็บได้ถึงสามขั้นครับ พอเก็บปุ๊บเราก็กดลง B นะครับ ก็จะปล่อยน้ำมันออกมาข้างหน้า จะเป็นท่าที่โคตรแรงเลย หลังจากต่อมานะจะเป็นท่าขึ้น B ครับ คือชื่อท่าว่าไฟนะครับ ก็จะเป็นท่า Recovery นะครับ เข้าสู่ stage นั่นเอง แล้วก็ถ้าเกิดศัตรูอยู่ใกล้ๆนะครับ ก็จะโดน damage อีกด้วย จับนะครับ ถ้ากด A เนี่ยจะเอากระดิ่งตีนะครับ เหวี่ยงไปข้างหน้าครับ แล้วก็เหวี่ยงมาข้างล่างครับ แล้วก็เหวี่ยง คือถ้าเหวี่ยงเหมือนกันหมดเลยนะครับ ไม่มีอะไรแตกต่าง ถ้าเราโยนไปทางไหนก็ไปทางนั้นครับ คือท่าจะเหมือนกันหมดเลย ต่อมาท่า smash ครับ smash หน้าครับคือการเอาไม้ขีดไฟตีนะครับ smash ลงครับคือการยกค้อนสองข้างแล้วตีรอบตัวครับ แล้วก็ smash ขึ้นนะครับ คือการเอาหัวโหม่งครับ ต่อมากระโดด A ครับ ท่าแอร์ครับ หยิบตู้ปลาออกมาโจมตีนะครับ กระโดดหน้า A ครับ ก็คือการเอากล่องตีครับ กระโดดหลัง A นะครับคือการปล่อยเต่าครับ ปล่อยเต่าจริงเหรอ ผมก็ดูไม่ออกเหมือนกัน แต่คือมันถูกเขียนไว้ว่าเป็นการปล่อยเต่า ผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกันนะ ต่อมานะครับก็จะเป็น ต่อมาก็จะเป็นกระโดดขึ้น A ครับ ก็คือจะเป็นการปล่อยลมจากด้านบนนะครับ จะทำให้ศัตรูนั้นออกนอก stage นั่นเอง ถ้าเกิดอยู่ใกล้ๆเนี่ยก็จะมี damage นะครับ ก็ค่อนข้างจะน้อยอยู่เหมือนกัน ต่อมาครับ กระโดดลง A ครับ ก็คือการเอากุญแจนะครับ ทิ่มลงไปครับ ก็จะเป็นท่า spike ได้เหมือนกัน แต่ค่อนข้างจะยากนะครับ งั้นเรามาดูในโหมดออนไลน์กันเลยครับ เอาละครับ ตอนนี้นะครับ เราก็อยู่ในโหมดออนไลน์แล้วครับ ก็จะเป็นห้องโหมด for fun นั่นเอง ก็จะเป็นแบบแต้มนะครับ ก็รีบๆทำแต้มให้ได้มากที่สุดครับ ภายในเวลาที่กำหนด มา มาดูกันครับว่าเราเจอกับใครบ้าง เราเจอกับ Bowser นะครับ เคอร์บี้ แล้วก็ Dark Pit ครับ มาดูเลยครับ เราเราเราเลือกการ Dark Pit ก่อน โอ้โห Dark Pit แม่งกดหน้า B นะครับเนี่ย นี่เนี่ย โอ้โห ท่าหน้า B ของ Dark Pit นี่คือแบบชนแหลกนะครับ ไม่สนใจอะไรเลย อือหือ Bowser นี่ยังไงเนี่ย มา มามาจากไหนเนี่ยผมไม่สังเกต โอ้โห โดนยันเข้าไปเต็มหน้าเลยครับเนี่ย อือหือ โอ้ย เดี๋ยวเดี๋ยว นี่เนี่ย โอ้ ทำไมแต่ละคนมันอยู่กันแต่กระจายจังเลยเนี่ย มันน่าจะแยกคู่กันเลยนะเนี่ย งั้นเราจัดการบอสเซอร์เอง อื้อหือ บอสเซอร์ครับพ่นไฟครับ เริ่มมาเกาะตัวกันอีกแล้ว อือหือ ไม่ Dark Pit เดี๋ยวก่อนเอาบอสเซอร์ดีกว่าครับ บอสเซอร์ตอนนี้ตอนนี้เปอร์เซ็นต์ ตอนนี้บอสเซอร์เปอร์เซ็นต์เยอะสุดครับ โอ้ยเอ้ย Smash Ball Smash Ball Smash Ball ของเรา โอ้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 ย เมื่อกี้หลงตัวเมื่อกี้นึกว่าตัวเองอยู่ฝั่งขวาเขาเนี่ย นี่นะ โอ้โห ใครได้เขาเนี่ย อ๋อผมได้ผมได้ ใช้เลยครับท่าไม่ตายครับชื่อท่าว่าออคโตปัสครับเออแปลงเป็นปลาหมึกครับ ก็มันได้แค่นี้จริงๆนะไม่มีอะไรเลย ก็เราจะพอเรากด A ใช่ไหม A รัวเนี่ยจะมีเนี่ยหนวดออกมาเออตีมาเรื่อยๆครับแล้วเราก็ต้องกระโดดเองด้วยนะเคลื่อนที่เองด้วย ก็เหมือนแปลงร่างนั่นแหละโอ้โห ไอ้เจ้านี่มันของใครวะเนี่ยอ๋อไม่มีเจ้าของก็รีบตีครับอ้าวเวรกรรมใครเป็นของดาร์พิษแล้วครับโอ้โหโดนเบลเซอร์ก็ทียันหน้าเลยครับปิวไปเลยนี่ ตายซะดาร์พิษ อือหือไอ้เบลเซอร์นี่แบบผมรู้สึกว่ามันน่าจะได้แต้มเยอะสุดแล้วเนี่ยผมว่าน่าจะรีบจัดการมันก่อนเลยเฮ้ยลูกไฟลูกไฟลูกไฟเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้โห ขยับไม่ทันเลยกำลังยุ่งอยู่ในการตี อืมอือหือลงมาข้างล่างแล้วดีนะกันได้อยู่โอ้โห ชิบหายเป็น combo เลย เฮ้ยเบลเซอร์โอ้โหแม่งชาร์จโอ้เบลเซอร์นี่แบบชาร์จอย่างนานอ่ะแล้วก็เตะเราเลยครับเนี่ยตายเลยครับลงมาแล้วลงมาแล้วเคอร์บี้ช่างมัน เราต้องเอาเบลเซอร์ก่อนนะเบลเซอร์ร้อยสามสิบเก้าแล้ว จังหวะนี้แหละแล้วก็จัสโอ้โหออกเก้าด้วยแต่ว่ามันกันได้ <laughs> โอ้ยดูดิเมื่อกี้ผมจัดเข้าไปใช่ป่ะเลขเก้าออกปุ๊บกาดมันนิดนึงแล้วก็ดาร์คพิกก็ไปตีซ้ำอีกทีนึงแล้วมันก็แตกกาดแตกครับแล้วก็หมื่นไม่มีใครตีแล้วเวลาหมดก็เวลาก็หมดพอดีครับ โอ้แพ้ครับได้ที่สองครับโอ้โหฆ่าไปห้าตัวเลยเหรอเยอะมากครับผมโดนฆ่าไปสามตัวเนี่ยโอเคครับงั้นเรามาดูคู่ต่อไปกันเลยครับ มา มาดูกันต่อครับ ก็จะมีคนเดิมอยู่บ้าง อ้าวเป็นลิงก์นะครับเคอร์บี้คนเดิมแล้วก็แล้วก็มีเคอร์บี้คนใหม่ครับ อ่ามาดูกันเอาลิงก์ก่อนเลยนะฮะ อะไรเออเราว่าสองข้างล่างนั้นง่ายกว่าผมว่าลิงก์มันดูหนักแน่นไปหน่อย โอ้โหลิงก์นะครับแดดตีเข้ามา เราต้องอาศัยในการหลอยนะโอ๊ยเอ้ยเคอร์บี้มันยังไงวะเนี่ย ยังไง อ่าตรงเนี้ยนี่ไม้ขีดตีเข้าไป smash หน้า smash หน้าอีกทีนึงด้วยไม้ขีดนี่เนี่ยดันโอ้โหโดนเหยียบลงมาแล้วเนี่ย อือหือเคอร์บี้ นี่แน่ค้อนตีเข้าไปอุ้ยตรงนี้เด้งดีเหลือเกิน เคอร์บี้อะไรจะ hammer จะ hammer แล้วโอ้โห hammer แม่งชาร์จมานี่เลขแปดเลขเจ็ด อืมโดน smash หน้าของลิงครับ ดีนะที่มีขอบไม่งั้นก็อาจจะตายแล้วโอ้โหโดนเคอร์บี้ smash ล่างครับปลิวไปเลยครับตายไปเลย เออ assist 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 นี่ assist ของเรา นี่ปะนี่ตีด้วยกล่องครับ เออเออเออนี่แหละนี่นะเดี๋ยวตีเข้าไป เคอร์บี้ร้อยสี่สิบแล้วตายได้แล้วเพื่อน เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมันจะดูดด้วย นี่แหละ เดี๋ยวเดี๋ยวแยกก่อนเกาะขอบ นี่เอ้ยเอ้ยไอไอเคอร์บี้ โอ้โหมัน <laughs> คือมันดูดผมเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยค้อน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 อ้าว ลิงลิงลิงทำอะไรลิง หยิบขึ้นมานี่เนี่ยปาเข้าไปเอ้า คือระหว่างที่มันหยิบค้อนอ่ะแล้วมันมันมีไม้อยู่ใช่ไหมถ้าเกิดมันหลุดขึ้นมามันจะเอาออกไม่ได้มันจะตีเรื่อยจนกว่ามันจะหมดเวลา แล้วมันก็ตายไปเลยอ้าวเวรกรรมโดนดูดครับโดนดูดความสามารถโอ้เคอร์บี้เป็นตัวสีดำแล้วครับเนี่ย นี่นะเคอร์บี้เหมือนจะได้ความสามารถที่จะโยนนี่นะโยนพวกเบคอนโยนปลากุ้งอะไรพวกนี้ อ่ามาสีมาสินี่มีดาวนะเว้ยโอ้โหไม่ไม่เข้ามาครับอยู่ในนอกนอกระยะ ยังไงเออ อะไรเคอร์บี้โอ้โหเคอร์บี้ นี่เนี่ยตีด้วยกอง นี่ตีด้วยเตาตีด้วยกองตีด้วยเตา โอ้ยเอ้าเคอร์บี้เคอร์บี้ยังไงช่วยไหมไม่ต้องดีกว่าหมดเวลาพอดีครับ เราน่าจะชนะนะ อ่าใช้เพื่อชนะครับ โอเคครับงั้นเราก็จะมาเล่นแบบโหมด one on one กันบ้างอ่ะเปลี่ยนบรรยากาศกัน มาตอนนี้นะครับเราก็อยู่ในโหมด one on one แล้ว ก็จะเล่นประมาณสักสองตาแล้วกันนะฮะ โอ้เจอกับมาร์คครับโอ้โห คือจะบอกว่าเกมวอตเนี่ยผมเล่นไม่เก่งเลย คือไม่ไม่ไม่เล่นไม่เล่นบ่อยเลยนะเพราะว่ามีน้องคนหนึ่งเขาเล่นเก่งมากโอ้โหโดน smash หน้าของมาร์คครับนี่แน่ทิ้งด้วยกุญแจแจบเข้าไปโอ้โหโดนส่วนด้วยกันโดนสุกมาด้วยเคาน์เตอร์ครับเนี่ย นี่แดกตีเข้าไปครับอยากขึ้นมา ฝ่ายขึ้นมาครับโอ้โหโดนกวาดล่างนี่แน่ตีด้วยกอง แดกตีตีด้วยกอง โอ้โหโดนกวาดล่างผมนึกว่าเขาจะกันนะผมจะรอจับเบคอนไหมล่ะอืม นี่แน่ smash ล่างด้วยค้อนครับ ดันครับดันอืมตีด้วยพี่ตีด้วยมันขีดไฟไม่ถึงครับอ่ะมาตีด้วยเก้าอี้นี่ตีด้วยกอง อ๋อขึ้นมาขึ้นมาอืมไม่ได้ครับเขาขึ้นไม่ได้ครับสุดทางพอดีครับได้มาก่อนครับชีวิตหนึ่ง ยังไงยังไงมาร์ทโอ้โหมาร์ทกวาดล่างครับ ยังอยู่ยังอยู่ ยังไงมาร์ทยังไงมาร์ทยังไงมาร์ท โอ้โห อืมขึ้นมาพอดีเลยอะ โดนปลายดาบของมาร์ทครับตายเลยโอ้โหมาร์ทเคาน์เตอร์ได้ครับ นี่เนี่ยตีด้วยเตา อืมตีด้วยเตา เอ้ยไม่โดนครับโอ้โหโดน dash ตีครับ Dancing Blade ของมาร์ท แต่ไม่สุดครับโอ้โหโดนจนโดนจนสุดจนได้ นี่เนี่ยตีด้วยมีขีดไฟตีด้วยกองอือหือจะตีเก้าอี้ครับโดนสวนด้วยเคาน์เตอร์ครับนี่ตีด้วยกองครับนี่ตีด้วยมีขีดไฟ ตีด้วยกองโอ้โหเคาน์เตอร์แหลกแล้วครับนี่อือแล้วก็โดน smash ขึ้นครับของมาร์ท ยังอยู่ยังอยู่นี่ตีด้วยกอง dash ตีเข้าไป ยังไงนี่ดักตีโอ้โห เมื่อกี้เราก็ช้าไปหน่อยหนึ่งเขาเนี่ยโดนสวนกลับมาด้วยเคาน์เตอร์นี่นะไม่โดนไม่โดนเหรอ ยังไงเข้ามาสิโลมาสิโอ้โหโดน Dancing Blade ครับ ยังอยู่ยังอยู่เลือดตอนนี้เปอร์เซ็นต์พอกันเลยครับเนี่ยนี่นะตีด้วยเตาครับ ดันดันออกไปสิออกไปสิ ยังไงมาร์ทยังไง ดูเชิงเหรอดูเชิงเหรอนี่นะ หัวด้วยค้อนครับ smash ล่างครับเรียบร้อยครับ คือผมว่าเกม Watch นี่มันน่าจะเกมแบบหนึ่งต่อหนึ่งมากกว่าแบบ for fun นะ เพราะว่าท่ามันค่อนข้างจะ ดูแบบจะต้องแบบหนึ่งหนึ่งอ่ะ โดยเฉพาะเลขอ่ะ ตัวเลขอ่ะ ไอ้ท่าจัดอ่ะ มางั้นดูซิว่าเขาออกหรือเปล่า โอเค งั้นเราไปเข้ารอข้างในเลยกันนะครับ อ่ะเขาเลือกตัวพอดีป่ะ ไม่ต้องตัดละ อ่าอันนี้ก็จะเป็นรอบสุดท้ายนะครับ เราเจอใคร เราเจอกับดาร์คพีทครับ <laughs> อะไรเนี่ย นี่เนี่ยเลขสามออกครับ อืมอ้าวแตกครับอย่างนี้ เลขเก้าเลขเก้าเลขเก้าเลขแปดเลขหนึ่งต้องมีสักเลขนึงเลขสี่เลขห้าต้องสักเลขหนึ่งโอ้โห เลขสามเลขหนึ่ง ขอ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 อีกรอบหนึ่งขออีกรอบหนึ่งเลขเก้าโอ้โห เยี่ยมโอ้โหไม่เคยดวงดีอะไรขนาดนี้มาก่อน <laughs> เลขสองโอ้โหขอขอขออีกขออีกขออีกเหมือนเหมือนเหมือนถูกหวยนี่ตีด้วยมีกี่ไฟครับแดบตีเข้าไปโดนขึ้นบีของของดาร์ฟพีครับ ดาร์ฟพีบอกไม่เอาแล้วไม่เอาแล้วไม่ยอมเสี่ยงดวงแล้วโอ้โหพี่แกกดรัวๆเลยครับเนี่ย ยังไงอืมยิงด้วยธนูครับ โอ้โหโดนสแมัชหน้าของดาร์คพิทครับ ยังอยู่ครับ อือหือโดนอีกทีนึงครับผมจะอ้อมไปตีด้วยด้วยเต่านั่นน่ะ นี่แน่สแมัชด้วยค้อนเลขสองออกอ้าวตายไปเลยครับดาร์คพิท โอ้โห ก็ถือว่าจบสวยครับจบดีจบดีเพราะว่าผมได้ออกเลขเก้าให้ให้ท่านผู้ชมดูแล้ว <laughs> เฮ้ยไม่สิคือออกเลขเก้าไปแล้วตอนรอบ for fun แล้วรอบนี้ก็ออกเป็นแบบหนึ่งต่อหนึ่งก็ได้เห็นกันเพียวๆเลย โอเคครับงั้นเราก็จบคลิปเพียงแค่นี้นะครับสำหรับ Mister Game and Watch นั่นเองโอเคก็ขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามชมนะครับสำหรับซีรีส์ Super Smash นะครับก็ต้องขอโทษด้วยครับที่ตัวละครที่ ทุกคนโหวตมาเนี่ยมันมาช้าเพราะว่าเนื่องจากว่า มันค่อนข้างจะมีเวลาจำกัดแล้วก็ต้องเล่นในเวลาที่ มีคนเยอะๆนั่นเอง โอเคครับงั้นเราก็มาเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับสวัสดีครับ